เทอมนี้ลูกสาวผม สอบได้ที่หนึ่งของห้อง ผมเลยอยากซื้อเค้กให้เป็นของขวัญ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เค้กปอนด์นี้เป็นเค้กที่ถูกที่สุดของร้านเราแล้วค่ะ
อุ๊ย
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับพอดีผมไม่ได้ตั้งใจอะครับ
ไม่เป็นไรครับ เออพี่ครับ คือผมจะถามหน่อย แถวนี้มีร้านเค้กไหมครับ พอดีว่าผมหามาทั้งซอยแล้วยังไม่เจอเลยครับ
อืมร้านขายเค้กเหรอครับอ๋อเดี๋ยวตรงไปข้างหน้าอีกเอ่อห้าร้อยเมตรนะครับจะมีร้านขายเค้กอยู่ขวามือครับ
อ๋อขอบคุณมากครับ ทางร้านมีเค้กเป็นปอนด์ขายไหมครับ
มีค่ะ อยากได้แบบไหนคะ
ช่วยผมเลือกหน่อยได้ไหมครับ ขอแบบสวยๆ ราคาถูกๆครับ ผมจะซื้อให้ลูกสาวผมครับ
ได้ค่ะรอแป๊บนึงนะคะ ขอแนะนำเป็นก้อนนี้เลยค่ะ สวย อร่อย และที่สำคัญราคาถูกด้วยนะคะ สองร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ
สองร้อยห้าสิบบาทเหรอครับ มีที่ถูกกว่านี้ไหมครับ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เค้กปอนด์นี้เป็นเค้กที่ถูกที่สุดของร้านเราแล้วค่ะ
ไม่มีตังค์เสือกมาซื้ออีกหลบไปดิ เสียเวลาก็ชิบหาย เอากาแฟแก้วหนึ่งครับ แล้วก็เค้กก้อนหนึ่งผมรอข้างนอกนะ
ได้ค่ะ
คุณ คุณดูน้องคนนั้นสิ เขาเป็นคนในหมู่บ้านเรา เขาไม่มีลูกไม่มีเมีย แต่เก็บเด็กผู้หญิงมาเลี้ยง น่าสงสารเขาเนาะ
คือวันนี้เป็นวันเกิดลูกสาวผม ตั้งแต่เกิดมา แกยังไม่เคยเป่าเค้กเลย
น่าสงสารเขาเนาะ
เทอมนี้ลูกสาวผม สอบได้ที่หนึ่งของห้อง ผมเลยอยากซื้อเค้กให้เป็นของขวัญ
ต้องขอโทษด้วยนะคะ เค้กปอนด์นี้เป็นเค้กที่ถูกที่สุดของร้านเราแล้วค่ะ
รอเดี๋ยวครับ วันนี้ทางร้านเราจัดโปรโมชั่น ใครที่มาคนที่หนึ่งร้อยจะได้เค้กฟรีหนึ่งก้อนครับ
จริงเหรอครับ
จริงสิครับ คุณเป็นคนที่หนึ่งร้อยพอดีเลย รอผมแป๊บหนึ่งนะ
เจ้านายคะ
สุขสันต์วันเกิดนะหนู
ขอบคุณค่ะนะ
เป็นเด็กดีของพ่อนะครับ เค้กกับเทียนอยู่ในนี้ละ
ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เจ้านายคะ วันนี้ทางร้านเราไม่มีโปรโมชั่นอะไรนี่คะ แล้วเงินก้อนนั้นก็เป็นเงินที่เราต้องเอาไปซื้อของมาทำเค้ก
เมย คนเราทุกคน ต้องเคยเจอช่วงที่ลำบากที่สุด บังเอิญเราเจอกับเขา ถือว่ามีวาสนาต่อกัน เราก็ควรช่วยเหลือเขาสักหน่อย คนที่มีความเมตตา มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ คนแบบนี้ ทำอะไรก็จะเจริญ
ค่ะ ต่อไปหนูจะเอาเจ้านายเป็นแบบอย่างค่ะ
ลูกมานี่หน่อย
ค่ะ มาแล้วค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
ค่ะ
Happy birthday to you.